สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear dump and Truck นะครับ วันนี้นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ มาชมเจ้า ISUZU FXZ สามหกศูนย์ นะครับ อ่า กับบรรยากาศต้อนรับหน้าหนาวนะครับท่านผู้ชมครับ ช่วงเช้าๆนะครับ อ่า มีโอกาสได้เจอนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเจ้าสามหกศูนย์นะครับ ตัวกระจกหูช้างนะครับท่านผู้ชมครับนี่กระจกหูช้างก็ตรงนี้นะครับนี่ครับ ตัวนี้เห็น เอฟ ซี บอกผมว่าเป็นตัวปีห้าสามนะครับนี่ตัวปีห้าสอง ห้าสามนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้กระจกเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เอามันไปลงไหนครับเสี่ย
ลพบุรีครับ
อ๋อ ร้านเสี่ยหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ร้านนี้ก็เป็นร้านเสี่ยหนึ่งนะครับ ก็เอามันไปลงร้านใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ แต่งก็สวยนะครับนี่ครับ เสียงเครื่องก็จะนิ่มๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับดูครับ ท่อดังไหมครับเสี่ย ไม่ดังใช่ไหมครับ นี่ก็จะเป็นแต่นะครับเนี่ยแต่ด่วนนะครับเนี่ยสองปากนะครับ
ลองบีบนะครับ
อ่าได้ครับลองนะครับเสี่ยฟังนะครับฟังฟังโคตรจะดังอ่ะ ดังมากเลยนะครับ โอ้สี่ปากนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ดังจัดนะครับ นี่เสี่ยครับ ใช้ดีไหมครับคันนี้
ดีครับ
ใช้ดีขึ้นเขาที่หายห่วงเลยใช่ไหมครับ
ครับรถใหม่ๆนี่ไม่ไม่ต้องมาถ้าไม่ถ้าไม่แมทเหมือนรถผมนี่ตามไม่ทันแล้ว
อ๋อครับ อันนี้แมทมาเหรอครับอืม
แมทมาแต่ไม่เต็มสูตรครับ
ครับครับ สเต็ปไหนครับ
เลือกแรกครับ
สเต็ปแรก โอ้ สุดยอดครับ ดูนะครับ แต่ดังนะครับ แต่สี่ปากเนี่ยนะครับนี่ผมไม่เห็นนะครับเมื่อกี้อยู่นี่สองนะครับดังจัดประดับบอกก็แต่งสไตล์เรียบๆนะครับนี่ใส่ของเสร็จแล้วนะครับนี่เตรียมตัวเดินทางนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาชมบ้านท้ายกันนะครับ บั้นท้ายก็จะสวยๆเลยนะครับนี่ครับ เอาแบบแต่งสไตล์เรียบๆนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่อะไรมากนะครับ เราเน้นใช้งานนะครับ แล้วก็ถูกกฎหมายด้วยครับ มีด่านไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่ารถเราไม่ได้แต่งอะไรมากนะครับ ดูครับเจ้ามิชลินหกตัวเลยนะครับเนี่ย สุดจัดครับ สวยนะครับท่านผู้ชมครับดูครับ สักหน่อยเสียก็น่าจะเอารถขึ้นช่างนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะออกเดินทางแล้วนะครับ ก็ ไปลานลพบุรีนะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ